คุณแอนจะเฉลยว่าหลงรักบอสตอนไหน เป็นคำถามที่
อืม
โอ้โห
คุณแอนไม่เคยพูด มีแต่คุณบอยพูดนะคะ
ครับ
ว่าคุณบอยหลงรักคุณแอนตั้งนานแล้ว
<chuckles>
ตั้งแต่ไปอะไรนะ ใหม่จิกอะไรนะ แอนถามใหม่จิกอะไรตั้งแต่
แอนใส่ไหมจี
แอนไซไมจิก
แอนใส่ใหม่จิกนะ
ตอน
แต่ตอนนั้นแล้ว
ก่อนหน้านั้นไหม
ก่อนหน้านั้นอีกโอ้
ก่อนหน้านั้น
ย ข่อยกระวาอยู่ มันเป็นส้ม มันเป็นส้มจากไหนมันเป็นส้มแปลกๆ
<laughs> แปลกๆแบบไหนแม่
จริงๆบอยได้เจอแอนบ่อยมากครับบอยคือบอยเคยได้อยู่วงนำกันแต่ว่าได้เจอกันดูอยู่
มันเป็นบุพเพสันนิบาตอิสระ
ช่ว งแอนมีงานอยู่ปฐ
อืม
มก็ผู้สนับสนุน
คนเดียวกัน
คนเดียวกันเจ้าเดียวกันบริษัทเดียว้กัน
แล วเวลาแบบมีวันบวงสรวงเปิดวงปิดวงเขาก็ไป
ก็ได้เจอกัน
อะไรอย่างเงี้ยก็จะเห็นอยู่เรื่อยๆว่าเออพี่เขาก็
ก็ได้เจอกัน
มีงานถ่ายแบบ
เป็น ผู้ใหญ่อะไรเงี้ย
แต่ตอนนั้นเขาไม่จีบเรา
ไม่หนูก็เป็นเด็กอยู่อ่ะ
หนูเด็กอยู่
อืม
ผมก็ซื้อลูกชิ้นให้กิน
<laughs> เอา ซื้อลูกชิ้นให้กินที่แสดงว่าบอกรักเราด้วยนั่นแล้วหมักเจ้า
ไม่วันนั้นน่ะไปถ่ายงานกันสองคนเนี่ยแหละก็คือ เป็นมันจะมี story อะไรอย่างเงี้ยชวนกันไปเที่ยวอะไรเงี้ยแล้วทีนี้
ค่ะ
ไปถ่าย location สุดท้ายมันจะเป็นแก่งเลิงจานเนาะ
ครับ
ซึ่งมันก็จะเป็นแบบสถานที่ที่มันเออมันดีอ่ะแม่มันเป็นแม่น้ำมีที่นั่งอะไรอย่างเงี้ย
ถ่ายเสร็จเราก็เลยนั่งคุยกันก่อน
คือก่อน รอกล้องด้วยมั้งช่วงนั้นน่ะก็เลยแบบได้มานั่งคุยกันแล้วก็แบบหิวข้าวไงพี่เขาก็ไปซื้อลูกชิ้นไม่กิน
ลูกศิษย์หนึ่งลูกศิษย์ยังว่าไปเนาะ
ใช่แต่มันก็แปลกมากๆที่จริงๆอ่ะมันหหนูไม่เคยได้ร่วมงานกับใครเลยถ้าเป็นหมอลำอ่ะก็มีแค่
พี่บอย
พี่บอย
วนเวียนเอาจริงๆซะเขาเอิ่นว่าถ้าคนมันสิเป็นครูกันแหละมันโลกแหวกันดอกมันก็สิอ้อมไปก็มันสิกลับมาเจอกันเนาะแล้วตอนนี้มันก็เป็นจังหวะที่ดีอะไรเงี้ยเพราะจริงๆพี่บอยก็เคยพูดว่าพี่บอยนี่คือชอบแอนมานานแล้วอะไรเงี้ยตั้งแต่ตอนไปออกตอนนั้นอีกแล้วก็
อืม
แต่วันนั้นอ่ะที่ฉันรู้แปลกๆเพราะอะไรปะวันที่แอนยังไม่รู้แอนจะไปอยู่ไหนแล้วแอนไปออกใส่ชุดสีฟ้าน่ะ
อืม
ชุดหมอลำขอนแก่นสีฟ้าวันที่ไปไลฟ์สดน่ะแล้วร้องเพลงฝ่ามันบโดนน่ะสายตาบอยน่ะมันบ่งบอกว่าไม่ใช่แ
ครับ อ๋อครับ
เหรอ
ค่นั้นน่ะนึกออกปะ
นะคะ
ให้ทุกคนไปเปิดดูคลิปนั้นได้ค่ะจริงๆเร็วๆจะถึง 20,000 แล้ว
20,000แล้วครับ
20,000 แล้วคุณแอนจะบอกนะคะว่า
จะแจกอะไร
จะ ไม่จะตอบก่อนว่าแอนหลงรักบอยตอนไหนฮู้ว่าเขาแอบมาห้าวน่ะล่ะห้าวน่ะเป็นมาเขาตอนใดแต่ว่า
อ๋อ
เผยความในใจ นะแม่นวันที่ไปถ่ายแบบบองสินะ
อืม
ถ่ายแบบไงถ่ายแบบที่สารคามน่ะ
อืม
แล้วพี่บอยซื้อกาแฟแล้วก็พี่บอยขับรถมาหาฉันจำได้ได้เหมือนพี่บอยใส่เสื้อยีนส์ใส่กางเกงขาสั้น แต่จำได้ฮอตมือแต่ถ่ายแบบ
ถ่ายแบบอ๋อไม่ใช่20,000แล้ว
เอา
ถ่าย teaser บ่แม่นถ่ายแบบถ่าย teaser
ถ่ายงานน่ะ
ถ่ายงาน ที่ร้านผู้ทีเหรอ
อืม
อ๋อ
บ่แม่นดอก
ไม่ใช่
แสดงว่าก่อนหน้านั้นอีกเธอหลงรักเขาตอนไหน
อืม
แอนอรดีพร้อมเผยหลงรักบอยศิริชัยตั้งแต่บอกมาแถลงเลย ว้าคนเข้ามาดูเกิน 20,000 อีกแล้วเนี่ยเร็วๆทุกคนคะตอนนี้เป็นคำตอบประวัติศาสตร์เป็นตำนานโดยแอนอรดีจะสร้างประวัติศาสตร์นะคะจะจารึกและคลิปนี้จะได้ไปเปิดตอนที่งานแต่งงานของเขาทั้งคู่ค่ะ
คือมันมีมันหลังๆมาเราจะมีการไลฟ์สดใช่ไหมคะไลฟ์สดด้วยกันแล้วทีนี้เรารู้สึกว่า พี่เขาดูจริงจังกับการพูดสมมติว่าเราจะร้องเพลงต่อเพลงกันใช่ไหมแม่เราก็ไม่รู้ว่าความหมายอะไรคือเราไม่มีการคุยกันนัดแนะกันเลยว่าจะคุยอะไรซึ่งคำพูดของเขาประโยคของเขาที่เขาพูดมาหนูก็งงเขาสื่ออะไรเขาจะสื่อความหมายอะไรของเขาอะไรเงี้ยจนมาวันนึงแบบพอเสร็จงานได้มีโอกาสนั่งคุยกันนั่งก็นั่งคุยกันแล้วก็นั่งก็ อยู่ดีๆเขาก็พูดขึ้นมาว่าแบบ เนี่ยเชื่อไหมว่ามีคนเคยดูดวงบอกว่า พี่จะได้แต่งงานกับแอน แม่คือณตอนนั้นคือไม่ยังไง เดี๋ยวเบื้องหน้ากันก็เป็นยังไง ยังว่าหอมันเป็นไปผู้ใดหรอกแล้วก็เลยหัวเราะแบบกลบเกลื่อน ไม่ได้แบบคิดอะไรแต่หนูรู้สึกว่าหนูอายพี่บอยมากตอนนั้นหนูไม่กล้าเลยเพราะว่าหลังจากที่หนูไม่ได้คิดอะไรกับพี่เขาเลยอะ
ตอนนั้นใช่ไหม
ใช่
แล้วพอเขาพูดคำนั้นมา
ใช่แล้วหนูก็เลยว่าเอาจริงแต่พี่ก็ไม่ได้อะไรหรอกพี่เป็นคนไม่ชอบดูดวงหรืออะไรอย่างนี้ไงแล้วก็จะไปประมาณเนี้ยแม่
จีบสาว
แล้วทีนี้คือพอหลังจากวันนั้นมา
ฉันจะไปใช้มุกนี้บ้างนี่สมกับเป็นลูกเขยแม่หมอนะเพราะเวลาพี่หมอจะคบผู้ชายพี่หมอก่อน อุ๊ยเธอดวงเหมาะกับชาย แต่ถ้าเกิดมานี่หมอไปวัน10 คนแล้ว
ซึ่ง ก่อนหน้านี้หนูจริงๆนะหนูทำอะไรกับเขาไว้เยอะมาก คือหนูไม่ชอบเขาไง
ตอนนั้น
ใช่หนูที่ผ่านมาหนูไม่เคยมองแบบไม่เคยชอบเขาเลยคือหนูคิดว่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ชอบคนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
แล้ว
มันจะมี เวลาที่มีแฟนคลับเนี่ยเขาจะ แฟนกับพี่บอยเนี่ยสมกันมากหนูจะรีบตอบกลับเลยว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ เชื่อเลยมันมีหลายคนที่หนูโดนหนูตอบกลับไปอย่างนี้จริงๆมันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะมันคนโอ๊ยมันคนละทางหนูจะรีบตอบเลยเพราะหนูแบบหนูรู้สึกว่าโอ๊ยจะมามันเป็นไปไม่ได้มันข่อยบ่ได้มากแล้วแหม
ตอนนั้น
จนมาถึงวันหนึ่งที่แบบนี่แหละหนูได้ยินคำเนี้ยหนูก็เลยเฮ้ย แล้วกับคำพูดที่ผ่านมากับการกิริยาที่ผ่านมาหนูก็มานั่งไล่ดูคลิปทุกอย่าง ทุกที่ผ่านมาเลยตั้งแต่ไลฟ์สดไปเจอกันนู่นนี่นั่น เอ้า ว่ะมันก็น่าคิดนี่เขาแบบคิดจริงจังกับหนูไหมนี่แล้วทำไมหนูไม่เคยรู้เลยอย่างเงี้ยแล้ววันนั้นน่ะ วันที่หนูนั่งไล่ดูคลิปคือหนูร้องไห้ หนูรู้สึกผิดที่หนูแบบ ทำไม่ดีกับเขา หนูรู้สึกผิดที่หนูไม่เคยรู้เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูคิดไม่ดีกับเขาเลยอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้หนูรู้สึกว่า ลองเปิดใจดูไหม
เออ
ว่ามันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คำที่คนอื่นพูดมาเนี่ยมันเยอะมากมันเยอะมากแล้วก็ในทางที่ไม่ดีด้วย
อืม อืม
มันก็เลยทำให้หนูรู้สึกว่าหนูกลัวที่จะแบบเปิดใจคุยกับเขาอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าการที่หนูได้คุยกับพี่เขาแล้วเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเรา
เออ เออ
มันจะเห็นอีกมุมหนึ่งที่ทุกคนไม่เคยเห็นเลย
ค่ะ
คือนี่แหละสิ่งที่เขาทำกับหนูอะที่ผ่านเนี่ยแหละคือมุมที่คนไม่เคยมองเลย
เออ อืมก็เลยชนะใจ
ใช่
ชนะใจแล้วปอแอนก็เปิดใจให้บอยตั้งแต่วันนั้น
แล้วเขาก็พิสูจน์อะไรให้หนูได้เห็นหลายอย่างว่าเขาก็จริงใจนะเขามาแบบ
อืม
คือคนก็จะคิดว่าเขามาแบบมาหวังผลประโยชน์นู่นนี่นั่นกับเราเพราะเราก็
อืม
เราสามารถต่อยอดได้เอาอันนี้คือพูดตรงๆเนาะแต่ว่าคือแต่เขาก็ไม่ได้แบบจะไปมองตรงนั้นเลยเขาห่ว
ค่ะ อืม
งชีวิตอีกด้านหนึ่งที่ไม่ใช่แอนอรดีอ่ะของหนูอีกด้วยซ้ำ
อืม ใช่เขาดูทั้งหมดเพราะจริงๆก็สัมผัสได้ว่านั่นนี่นก็คือดูแลใจจริงๆตอนนี้คือ
ใช่
FC เข้ามา22,000นะคะ
โอ้
ทะลุทะลวงมากทลายมากในเวลานี้บอกเลยทุกคนทุกคนขาเอิญรถอัน1669ได้เลยตอนนี้ <laughs> เพราะว่าตอนนี้ก็คือสิละลายกันไปหมดแล้วนะคะบ่ฝืนดอกมันนี่นะ
อืม
อันเขา ICU ได้เลยนะคะเออลุงเลยสิไห่ซ้ำวาซานวาซานคำพูดที่พี่บอยพูดเทมเล่นเทมจริงมันเป็นแรงดึงดูดให้แฟนคลับมากมายตอนนี้มันทำให้คนดูฟินแก้มแตกแล้วคือจริงๆอ่ะเอาจริงๆคือเขาอ่ะบางคนอาจจะมองก่อนหน้านี้เขาจะมองว่ามาเอากระแสหรือเปล่าเป็นบอที่แอนคิด
หนูก็คิด
เออ
เป็นหนูก็คิดแบบ
เออ
อะไรคือเขาอยากหาเรื่องคุยกับหนูไงเขาก็จะทักมาแอนไปกดไลค์เพจให้พี่หน่อย
อืม
จะไปกดทำไมเนี่ยโอ้ยเจ้าแบบ
<laughs>
เจ้ามันก่อกระแสข่อยบ่นี่คิดไปเด้
เออ เออตอนนั้นเออ
ตอนนั้นน่ะเรา หนูเป็นคน <laughs> หนูถึงรู้สึกผิดไงแม่หนูทำกับเขาไว้เยอะจริงหนูปล่อยให้เขารอหนูอ่ะเป็นเกือบครึ่งวันหนูก็
เออ
อยู่ที่ร้านครูทีนั่นแหละวันนั้นแหละหนูเคยพูดไปแล้วว่า
เหรอ เหรอ
หนูแอบแกเข้ามาข้างในเพื่อที่จะไม่อยากเจอ
เออนอนตอนนั้น
ก็แอบนอนแล้วก็เขาก็นั่งรอจนเย็น
เออ
คือหนูออกมาหนูสิไปถ่ายงานแล้วยังนั่งถ่าอยู่เลย
ก็เลยได้คุยกัน
ไม่ได้คุย
ก็ไม่ได้คุยเลยเพราะหนูจะไปทำงาน
หนูก็แบบเอ้าทำไมไม่กลับ หนูอย่างนี้เลยนะคือในความรู้สึกในใจเราอะ
เธอร้ายมากอรดีเป็นลูกสาวฉันมาถึงฉันมาออกห่างลูกสาวฉันแล้ว
จริง <laughs> อ๋อมัน ไม่ ใช่
เอ
คือเราอะ
อผู้ชายมานั่งค่ะ
เราไม่ ได้คิดว่าเขาจะมาจริงจังกับเรา
จริงใจ เออจริงจัง
แล้วคือ
ส่วน
เขาก็จะว่าเอ้าทำไมไปถึงแล้วทำไม
ก็เพิ่งเริ่ม บ้าน AB ใหม่ๆแรกๆครับ
อ๋อ ก็เลยไปนั่นนี่โน่น ก็ถือว่าก็คือเฉลยแล้วเป็นช่วง EP นั้น EP เท่าไหร่ ที่เริ่มเปิดใจ
มันจริงจริงๆเปิดใจมันหลังมันหลัง EP นั้นอีกค่ะแต่ว่า
หลัง EP ที่5
หลัง EP ที่5อีก
อุ้ย ความลับเปิดเผยแล้วนะคะคุณผู้ชมอ่ะ 22,000 แจกของต่อค่ะ ก่อนที่ทุกคนจะต้องเรียก1669นะคะขออนุญาตเรียกนิดนึงคุณลุงหน้าบานยิ้มเป้ยๆวสตาน
ครับ